สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาเล่นเกมกับเพื่อนนะคะ เกมเอามาอัดไปก็สาม
บ้านของฉัน
กู
กฎของฉัน
อ้าวไม่มีอะไร
เขียวปาดไอ้คันนี้ก็ปาดเองเมื่อกี้
เหรอ
หนีแล้วละไม่อยู่กับใครทั้งนั้น
เอาเหรอ
ทำไปก็ไม่ตอบมาแค่นี้
เออ กูก็ไม่สอบอ่ะ กูจะทำเฟซอย่างเดียวอ่ะ กูจะไม่ซ่อมเด็ดขาดอ่ะ กูจะทำเฟซอย่างเดียว
ไม่อยู่กับใคร ไม่อยู่กับใครทั้งนั้น
เอ้ยมันมีคนมาอยู่แถวนี้กูไปแล้ว
เอ๊ะ
เหรอ ทุกคนเอาหายกูยังไม่ได้บอก ทุกคน เอ้ย ไอ้ฟาร์มินกลับไปขาตายด้วย
มันอะไรวะน่ะตายทั้งสองคน
เออ ใช่ ตายจะสองกดกูอยู่คนเดียว
เอ้ยผมไม่อยู่กับใครทั้งนั้น
ผมก็ด้วย ผมก็ด้วย
ผิดหรือเดาถูกวะจำถูกนะจอม
งองอ งองอเลยนะ
ฝ่ายกลางหรือเปล่า
อะไรนะ
เสียงตาลเสียงตาลเป็นฝ่ายกลางหรือเปล่า
งองอไข่จูป่ะ ไข่จูป่ะเมื่อกี้มันเขียนว่างองอ ไข่จูหรือเปล่า
ไม่ มันเขียนว่างงมัน มันมัน
ฮะ อะไรวะ งง แต่กูอ่านว่างอ
มันไม่มีจอ
กูอ่านว่างองอไอไอเพื่อนกูบอกว่า งง อะไรวะ
ไอ้เก
อ่า เย้
จะลองยิงไอ้น้ำตาลดู
เหรอ
หรือไม่ก็จะไอ้น้ำตาลไอ้เดี๋ยวด้วยกันเดี๋ยวด้วยกันต่อท้ายสุด
แต่กูจะไปล็อกสีชมพูเดี๋ยวกูจะไปล็อกสีชมพู บอกไว้ก่อน
รถไปข้างเขาไม่อยู่กับใครทั้งนั้น
แต่กูขอล็อกไอ้ชมพูบ้าบอหน่อยนะจ๊ะ แล้วกูไปละ <laughs> อ้าใครอยู่กูไป กูอยู่ด้วย กูอยู่ด้วยสีชมพูกูอยู่ด้วย กูอยู่ด้วย อ้าวเฮ้ยยาบูตายแล้ว อ้าวเฮ้ยใครจูไม่เห็นกู โอเคดีเลยกูอยู่คนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงตายยังอ่ะ
สีขาวเป็น
มึงตายแต่เมื่อไหร่เฮ้ย เอ้า ยังไม่ได้ทันมองเลย
เอ้า
ยังไม่ได้ทันมองเลย
ทำไมไม่จุ๊บอ่ะ
ยังไม่ได้ทันมอง ป้าออกกันอีกรอบหนึ่งออกกันอีกรอบหนึ่ง มานี่ก่อน โอ้ยโอ้ยใจ อยากเล่นเกมซ่อนหาไหม เล่นเกมซ่อนหา เพื่อนเล่นเกมซ่อนหาดีไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่อันนั้นนะ <laughs> ไหนลุง เพื่อนเกมซ่อนหาดีไหม ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่น
เกมซ่อนหาไหม เอาเอา เล่นเกมซ่อนหาไหม หาหรือว่าหำ อุ้ยมีน้องเอเลี่ยนด้วย แต่ที่แท้จริงกูก็มีนะ กูเข้าก็ได้วะ เอา เอาเอาไอ้นี่มันไม่เล่นเกมซะนะ แป๊บนึงนะ ขอ บีบก่อน นะ เราจะสักแป๊บนึง
ทำไม
เธอจำใจฉันได้ไหมได้ไหม ไหม เธอจำฉันได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไม่ ไม่ ไม่ก็คือเผาไฟ
ก่อนค่ะ เดี๋ยวเอ็งดูตอนนี้นะ
ฮะ
ไอ้ตอนแต่ก่อนเอ็งเห็นใช่ไหมว่าไม่ได้เล่นมวยสมรภูมินานมันเป็นแบบไหน
ไม่อะ
ไม่ เอ็งดูเลย
เขาเล่นเขาเล่นตอนที่เธอยังไม่ได้ เล่นเกมนี้ แต่ตูติดบั๊กเออ เฮ้ย ใครปาดไว้หายัด เอาเอาเอาอย่า
อ้าวติด
P P
เน็ตไม่ดี
K
อันแน่
What the fuck What the fuck อยู่ไหม เฮ้ยกูกูกดล่อเลย
ไอ้คนนั้นแม่งก็ตึงเกิน
เออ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  what the fuck
ตึงเกิน
ฮัลโหล
เออใช่ ไอ้ไม่ชาเอ็งเออเข้าเกมเลย
อะไรวะ
เกิดข้างกัน
ฮะ อะไร อะไรก่อน
ประเทศไทยอะ มานี่ดิมาหาหน่อย สีแดงอะสีแดง
อะไรวะนะ
แน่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 
อะไรวะน่ะ เฮียเนี่ยนะ มันไม่หันหน้าให้กูอ่ะไอ้เฮียเอ้า ไหนวะไหนลองหันหน้าตรงนี้ ไหนแดงมาดูดิไอ้แดงไอ้แดงคนไทยไปดิ แม่งไอ้แดงไอ้แดงคนไทยแม่งมาหากู ไอ้เหี้ยมีคนมัวจะแปลงร่างเป็นตัวกู คุย ไปก่อนเลย ไอดิน ไอดินเบาแม่ง ระวังกันด้วยนะ ระวังกันด้วยนะ คนที่สองกับคนที่สามอ่ะ นั่นไงว่าแล้ว แป๊บนึงนะ ไอคลิปมันทำยังไง ระวังด้วยอ่ะว่ามันมีคนตั้งสองคนไม่ก็สามคนนะ สีขาวอ่ะ คนที่สองระวังด้วยนะ เออน้องลืมไป ทำไมดินเบากูเป็นสีดำแทนแล้ววะ ไอ้แป๊กบูม <laughs> เขา เขาเดินมาทีเดียวกูเดินไปแล้วก็เจอเลยเฉย <coughs> อามันที่พัด นี่ไงกล่องอยู่นี่ ทำอะไร เปิด เปิดเพลงใน YouTube เหรอ อ๋อ นั่นไง
เฮ้ย
กูออกมาตั้งเสียงได้แล้ว ทำไมทำไมอยู่ตรงนี้อ่ะหนูยังไม่เสร็จเลย กูโดนแทนเอ้าอะไรวะน่ะ คิดว่าเขาโดน เฮ้ย What the fuck เฮ้ยตายได้ไงอ่ะ ใครวะ A E A A อะไรวะเอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งที่กูอ่านนะแม่งมันปาด พริก ฮะ อะไร
เราเราออกกันนะ
ได้
กดเล่นกดเล่น
เอา
มันจะฟ้องร้องนี่โอ้โหแล้วเรียนตั้งนานแล้วทำไมยังกลับไม่ถึงบ้านเนี่ยโอ้โหมันหิวแล้วพี่ยังกลับไปบ้านไม่ได้โอเคไม่เป็นไรนะบอลน้องแต่พี่สร้างสะพานใหม่เอง เข้ากลับไปบ้านเรียบร้อยเอ้าสะพานก็ไปทุกคนโอ้โหแล้วน้องบอลน้องตกเหวตายเลยขอโทษทีนะบอลน้องคนที่เล่นสะพานไปทุกคนตั้งไม่อยากไปบ้าน น่าจะได้เอ้าติดฟักทองอีกโอ้โหแล้วผีออกมาจากฟักทองฟักทองโอ้โห
เออนี่ใคร
อยู่นี่
อันนี้ใคร เดี๋ยวนะ แอบตรงนี้มัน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 ไม่ได้มันมันมันไม่ได้ดีเลย มันมันมีคนมาแล้ว
มันหนีไม่ได้ มันมีทั้งสองคนน่ะ <laughs> กูว่าแล้วมันจะเออดึงว่าเลยค่ะ เอ้ย นับใจลายซ้ำดานนาน พี่ชายหญิง หนึ่งเดือนปาเลเธอ เยี่ยวกูตกหน้าน้ำแพ้
เอาไปเก็บไม่กลัวหาลูกได้แล้วโอ้ยนี่เป็นผีแบบว่ามืดๆอีกแล้วนะ
ขี้เกียจเล่นแล้วว่ะ เดี๋ยวก่อนนะเขาขี้เกียจเล่นแล้วว่ะ เดี๋ยวเขาออกก่อนนะ
เออก็ได้
เดี๋ยวเขาเขาไม่อยากเล่นแล้ว
อ่ะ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 ก็ได้
บ๊ายบายนะเพื่อน ทุกคนค่ะแค่นี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย